เอาเอาหมาหมา วิ่ง วิ่ง
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยนิ่ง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 เฮ้ยเฮ้ยหยุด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 เฮ้ย
มากอดพ่อเปามากอดแล้ว จะขั้นนี้อย่างเนาะมิงเนาะ
เออ
เอา เอา
นี่ครับนี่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 ดูดูดู ดูก่อน
บ้านบอกหัวเรื่อง
นี่ไหมเห็นไหม นี่นี่ นี่
จะดังดังเดียว
เห็นไหมนี่ จะห้าสิบท่านแล้ว นี่มันตะกรุดข้างล่างเห็นไหม เออเออ ตูดไหม ตูดใหญ่ เสียงไอ้ท้องห้องจอกจอกอยู่
<laughs> หิวเหรอ กินมันแก้วเมื่อกี้ยังไม่ได้ครึ่งท้องเลยใช่ไหมมิ่ง
หิวบ่ โอ้ กำลังลงไปหอดข้อว่าฉันมีไง
ยังไม่ได้ลงท้องเลยใช่ไหม
เออยังดิ
รองเท้ามิ่งไปไหนแล้ว
รองเท้าอยู่เฉยเฮ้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 ย
<laughs> ขี่หลัง เอาขี่หลังหน่อยเปล่า ขี่หลังหน่อย <laughs>
หนักพูด โอ้
อหย่างล่ะ
หนักพูด มาพี่ เร็ว สิมาขึ้นหลัง สิมาขี่หลังกันเลย มีไหม เอ้ยมันเกี่ยว ว่าเห็นมันเกี่ยวเนาะเห็นล้นไว้
มันเกี่ยวตกดินนะ
เสียเพื่อมี
โอ้
คุณมากเลยโอ้ปาด รอรถแบบด้วยวะ หนักเนี่ย เออ
โอ้ย นางหลุย เอา
เอ้ย
เอา
เอ้ย
เอาเอา
เอ้ย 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 เอ้ย
พลายมิ่งมงคลหนาวไหม
อะไรมันเอาแล้วครับ
หนาวปะครับซนแต่เช้าเลย
แมบ
ดื้อแต่เช้าเลยครับสุดยอดเลย
นั่งลง แล้วก็นั่งลุยอีก เมื่อกี้นั่งลุยแล้วเมื่อกี้ โอเคเลย นุ่ม
ดีครับดีครับแล้วมิ่ง มิ่งมึงมึงก็เอาขี้ดินเราไปตาดมันแก้วมากินไปมิ่งไป พอเปาไปปาดมันแก้วเปามึงก้อนดินอีกแล้วนะกินก้อนดินอีกแล้วมิ่งอ่ะ
เออเออเออ
นี่นั่งทับพ่อเปาแล้ว
เออ เออ มันหนักมันหนักมัน ว่าดูหนังจริง
เพิ่นค่ายออกไปนั่น
ใช่หรอ
ค่ายออกแล้วบ่
เออ หนังหน่วยเป็นพุ่ง
น่ารักจริงๆเลยลูกมิ่ง ดีแต่เช้าเลย <laughs> รักรักครับรักครับ
อ๋อ
มิ่งก็รักนะคะผุนผุนผุน
ชี้ตูดก่อน ไปแล้ว
โอ้ปวดปวดปวด <laughs> ขาหลังขาหลัง หางชี้ หางชี้
เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยพูดนะ พูดนะ
ขาติดซะเนาะ
<laughs> นอนนอนดิ่งกันเดียวกันเดียวพูดนะดูพุงเวลานอนนี่พุงใหญ่มากเลยดิ ดูดิ เอ้ยเอ้ย
พ่อปอกับมิ่งใครหนักกว่ากัน
โอ้มิ่งแล้ว มิ่งหนักไม่ใช่สองร้อยกว่าโลหรอก ตัวบักใหญ่เนาะ
หนักกว่าพ่ออ้วนเหรอมิ่ง
หนักกว่าผู้อ้วนอีก น่าจะได้สองร้อยอยู่นะ ดูตัวแล้ว ต้องไปชั่งไหนมั้งแต่ชั่งช้างมีมั้ง
ผมลุกบ่ได้พ่อเปา ผมลุกบ่ได้ <laughs>
โอ้ยนี่ออกออกกำลังกายครับบริหารขา
เออ
เฮ้ยปั่นจักรยานเนาะขาปั่นจักรยาน
<laughs> ปั่นจักรยานกลางอากาศแล้วมิ่ง
เฮ้ยเออ พูดนะพูดนะ
เออเออ
เอา ลุกก็ได้ได้บาทนี่
เอา ลุกเลยบ่เอา
เอา เอา
เอา
เอามีความพยายามบ่
ไม่ต้อง ไม่ต้องพ่อเปาไม่ต้องช่วยมิ่งนะ
เอา เอา
วิ่งออกกำลังกายแต่เช้าเลย <laughs> ดูดู ก็จะขึ้นได้ไหม
เอาเฮ้ย
<laughs>
เมื่อยวะ
เออ
เฮ้ย
เออ
เฮ้ย
สิลุกได้บ่เอาลุกได้บ่
เฮ้ย
<laughs> เมื่อยบ่ล่ะ อู้เมื่อยครับ <laughs> ออกกำลังกายแต่เช้า
กลัว กลัวสิลูกได้ นักดาก นักตูด นั่นเนาะ นักดากกันนั่นนี่
ฝากจุ๊บลูกมิ่งทีหนึ่งได้ไหมคะ
เออหันตูดเขากล่องอย่างนี้พี่
<laughs> อะจุ๊บจุ๊บหน่อยแล้วมิ่งแล้ว
เออ
อะจุ๊บหน่อยโอ้กินเสือพอพอแล้ว
เออ
<laughs>
ดูแม่ พี่
ป่วนป่วน เอ้ย <laughs> โอ้
เฮ้ย
จุ๊บก่อนแล้วมิ่งจุ๊บโชว์หน่อยแล้ว
จะนั่งทับอย่างเดียว จะเลี้ยงขี้ดินมันไง เฮ้ย พี่ จูบกัน มาพี่
สวัสดีค่ะสวัสดีนะคะ
จูบกัน ยกยกมือขึ้นน้ำบ่
<laughs>
บ่ลาขี้ดินขี้ดิน
สวัสดีตอนเช้า ฝากกอดมิ่งน้อยกอยใจด้วยครับ ฝากกอดด้วยค่ะ ฝากกอด ฝากกอดหน่อย ฝากกอด <laughs>
มาเบิ่งดิ ตัวมือมาหอนนี่
กอดมิ่งหน่อย
ตัวใหญ่มากเลย
พ่อเปากอดมาหุ่มเลย เพื่อนยกโชว์แล้ว <laughs>
เฮ้ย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  เฮ้ย
ยกยกยางรถโชว์แล้วมิ่ง
เฮ้ย เอายกไว้เลยยกสูง เอายก เอา เอา
โอ้
เอ้ย
ย
ยกโชว์เลยตัว เอายก ฮึด ดูถ้าถ้าจะยกก้มก้มต่ำแล้วก็ยกขึ้นสูงสูง อ้วน มาพี่ ไปเลย เฮ้ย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  ไปแล้ว พูดเลย พูดเลยคิดไป
พ่อเสือสิ
บ่เออ
มิ่งจิไรเด้อวะ
นิ่งเลยนะบาง
พ่อเสือมาแล้ว พ่อเสือมามิ่งมิ่ง มิ่ง เออ เอาเอาเอา ให้ผมไปน้ำให้ผมไปน้ำเอาเอาหมาหมา <laughs> โอ๋อ วิ่ง วิ่งอย่าทักนะ โอ้ ตายแล้วเอา โอ้ยคุณแม่ดูพ่อเสือ
เอา
มาอยู่แล้วบัดนี้หยุดซะหยุด
เอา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 
หยุด
ตาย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 เอา
เบรกมันเบรกมัน
นิ่ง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 หยุดกันหยุดกัน
แล้วเบรกเบรกอะไร
หยุดกัน
เบรกก่อนเบรกก่อน เอออย่าหนักลิงอย่าหนักลิง
โอ้โหดูคุณแม่ครับคุณแม่ คุณแม่เรียกหาลูก
เฮ้ยอย่ามาเด้อขี่มอเตอร์ไซค์เด้อเฮ้ยเฮ้ย
ดูดูบริการเยอะเลย
โอ้
เฮ้ย
หัวใจแม่จิไหว
อย่าเด้ออย่าเด้อเฮ้ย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 
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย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  เฮ้ย ดีกันดีกัน
บ่แม่นรถตาพริกได้ดันมิง
ไปตามเด้ดิ
ไป
ขี่รถบ่ลูก
ไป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 
โอ้ยดีพี่น้อง